บางบ้านมีเงินเดือนเป็นแสน แต่ไม่มีเวลานั่งกินข้าวพร้อมกัน บางบ้านไม่มีรถหรู ไม่มีบ้านหลังใหญ่ แต่มีพ่อที่ละหมาดฟัดดู มีแม่ที่ซูยุดพร้อมน้ำตา และมีลูกที่โตมากับเสียงของอัลกุรอาน นั่นแหละความสำเร็จที่อัลลอฮ์เรียกว่าบารอกัต ความสำเร็จของบ้านไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่สะสม แต่อยู่ที่หัวใจที่ยังเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตรัสว่าแท้จริงผู้ที่มีความยำเกรงจะอยู่ในสวนสวรรค์และธารน้ำ พร้อมกับพวกเขาเป็นครอบครัวที่ดีงาม บ้านที่อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยไม่ใช่บ้านที่สวย แต่คือบ้านที่มีหัวใจที่ใกล้อัลลอฮ์ บ้านอาจจะเล็ก แต่ถ้ามีการละหมาดบ้านนั้นก็จะใหญ่ในสายตาของอัลลอฮ์ เงินอาจไม่มาก แต่ถ้ามีการสุญูดมันจะยิ่งใหญ่ในการบันทึกแห่งความดี และความสำเร็จเริ่มจากการที่สมาชิกในบ้านยังกล้าร้องไห้ต่อหน้าอัลลอฮ์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดำรงชีวิตที่เรียบง่าย แต่หัวใจของท่านเต็มไปด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์เสมอ ชีวิตของท่านนบีไม่ใช่ชีวิตที่เต็มไปด้วยทรัพย์สิน แต่คือชีวิตที่เต็มไปด้วยตักวา และน้ำตาแห่งความรักของอัลลอฮ์ หะดีษหนึ่งบันทึกไว้ว่า ดวงตาสองดวงที่ไฟนรกจะไม่แตะต้อง คือดวงตาที่ร้องไห้เพราะกลัวอัลลอฮ์และดวงตาที่เฝ้าระวังเพื่อศาสนา และบ้านใดที่ยังมีคนร้องไห้ในสุญูดบ้านนั้น คือบ้านที่อัลลอฮ์เฝ้าดูอย่างเมตตา จุดสมดุลของครอบครัวในอิสลามไม่ใช่ใครหาเงินได้เยอะ แต่คือใครกล้าร้องไห้ต่ออัลลอฮ์มากกว่า อัลลอฮ์ตรัสว่าแท้จริงการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้นทำให้หัวใจสงบ บ้านที่มีบารอกัตคือบ้านที่ปัญหาไม่ทำให้แตก แต่ทำให้ทุกคนหันกลับไปหาการสุญูด และหัวใจที่ร้องไห้ในละหมาด คือหัวใจที่อัลลอฮ์จะทรงยกให้สูงในโลกหน้า ความสุขของบ้านไม่ใช่เสียงหัวเราะเพียงชั่วคราว แต่คือความสุขที่อยู่หลังประตู เมื่อทุกคนยอมก้มกราบต่ออัลลอฮ์ และความสำเร็จของบ้านไม่ใช่เงินล้าน แต่คือน้ำตาที่หลั่งออกมาจากหัวใจที่รักพระองค์ อัลลอฮ์ตรัสว่า และจงขอความช่วยเหลือด้วยความอดทนและการละหมาด อย่าวัดครอบครัวจากสิ่งที่จับต้องได้ แต่จงวัดจากสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงเห็น ในเวลาที่ไม่มีใครเห็น ในยามที่น้ำตาไหลลงบนพรมละหมาดค่ะ อินชาอัลลอฮ์